ไม่มีตังค์เธออยู่กับฉันด้วยความลำบากแต่ไม่ได้อยากทำเธอเสียไป คิดว่าเธอมีเราคนเดียวเลยไม่ได้แลเลี้ยวเกี่ยวกับความเสียใจไต่เต้าเป็นศิลปินก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อนจริงใจดีคงไม่มีใครมาหลอกเลยโอบกอดเธอด้วยความรักไงแต่เรื่องเงินเข้าใจว่าต้องมาก่อนมันกลายเป็นเรื่องบั่นทอนทะเลาะอยู่ทุกครั้งไปถ้าฉันมีตังค์เท่ามันเธอคงยอมง่ายแต่ถ้าไม่รับฟังฉันเองได้แต่ร้องไห้ฉันแค่จนไม่ได้เป็นคนไม่ดีแต่เธอควรลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนาฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้าทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกับคนอย่างเธอไม่ต้องใช้ว่าจีอบออมอารีตอนเธออยากเจอทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการโอ้ เทียบไม่ติดเลย ไม่ต้องร้องไม่ต้องห่วงทางนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดไม่ต้องถึงเรื่องราวของเรามันเก่าแล้ว ถึงอยู่กับมันเธอจะเป็นที่2 3 4แต่เพื่อชีวิตของเธอดียอมเป็นอย่างนี้ยังไงก็ดีกว่าฉันแน่นอนไปเธอคนดีถึงอยู่กับฉันก็ตายฟรีไม่มีอะไรนอกจากนี้เดินไปไกลๆเธอไม่ต้องมองฉันไม่มีตังค์เท่ามันจะทำไงได้แต่ถ้าต้องรักมันให้ฉันเป็นคนร้องไห้ฉันมันจนฉันมันเป็นคนไม่ดีได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนาฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้าทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกับคนอย่างเธอไม่ต้องใช้ว่าจีอบออมอารีตอนเธออยากเจอทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องกา ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนาฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้าทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกับคนอย่างเธอไม่ต้องใช้ว่าจีอบอมาลีตอนเธออยากเจอทั้งตัวกูไม่มีตังกูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ โอ้ เทียบไม่ติดเลย